มาส่งงานครับกับสวนกล้วย เป็นกล้วยไข่ พันธุ์กำแพงเพชรครับ วันนี้ก็จัดการเสร็จแล้วครับ ในร่องกล้วยนะครับ จัดการหญ้าเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ วางระบบน้ำ วางเทปน้ำหยด ไว้2ด้านนะครับของต้นกล้วยก็ จบงานครับ เรียบร้อยสวยงามครับ ก็น้ำเพิ่งเปิดไปเมื่อวานนะครับ วันนี้ก็เลยไม่ได้เปิด ระยะห่าง ในแถวกล้วยนะครับ กล้วยแปลงนี้ระยะห่างต่อต้น ระหว่างแถว จากต้นนี้ไปต้นถัดไปนะครับ ระยะห่างจะอยู่ที่เมตร 80นะครับ แล้วก็ระยะห่างระหว่างร่อง 2 เมตร สำหรับกล้วยไข่สามารถลงได้ครับระยะนี้เพราะว่า เขาก็ไม่ต้นเขาจะไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ การเว้นระยะห่างระหว่างร่อง 2 เมตร ก็ ถือว่าเพียงพอครับกับการ มีแสง ที่จะ เขาอาศัยได้นะครับ เมตร80คูณ2 เมตรนะครับ ระยะห่างกล้วยแปลงนี้ หลังจากที่จัดการหญ้าเสร็จก็รดน้ำ ใบเขาก็จะสดชื่นขึ้นเยอะเลยครับ ก็อาจจะมีบางต้นนะครับที่ จะโตไม่ทันเพื่อน เพราะว่าการดูแลอาจจะไม่ทั่วถึงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ได้ปล่อยเอาไว้จน หญ้ารก ก็จะมีต้นเล็กบ้างนะครับ แต่ก็ ห่างกันก็ไม่เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเขาก็โตทันครับ ถ้าเรา เร่งปุ๋ยนะครับ เร่ง ต้นเล็กให้เขาโตทัน ก็ การ งอกก็ เปอร์เซ็นต์งอกการติดก็ดีนะครับ ในแปลงกล้วย ในกลางร่องเราจะไม่ได้ จัดการหญ้าเลยนะครับ เพราะว่าดินในกลางร่องจะแห้ง จะไม่มีหญ้าขึ้น จะได้ทำเฉพาะ ในร่องกล้วยนะครับ ในแถวกล้วย กำลังงามครับ ยอดพุ่ง ชะงักไประยะหนึ่งนะครับ ในช่วงที่อากาศหนาว เขาจะไม่ชอบอากาศเย็นจัดนะครับ เรียบร้อยครับ ก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ส่งงานเรียบร้อย จบหนึ่งแปลงครับ แปลงกล้วยไข่ เดี๋ยวก็จะมี การวางแผนแปลงต่อไปนะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ